นะครับ เรามาเล่นนี่กัน มีทั้งหมด ยี่สิบ ใบ ลอตโต้แบบขูด นี่ขูดไปแล้วอันหนึ่ง ไม่ได้เลย มันต้องมีอย่างนี้นะ อันนี้ตัวรางวัล ในเนี้ยถ้ามีก็คือจะได้ นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งอัน ไม่ได้ ฟาว ใบที่สอง เลขหนึ่ง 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 อืม อืม อุ้ย อ่า ฟาว ฟาว เอ้า มาอยู่นี่ สลับกันหมดเลยใช่ไหม เลขอะไรเอ่ย ไม่ได้ ใบละพันวอน ผ่านไป สี่แล้ว ฟาว เอาไปห้าแล้ว เฮ้ย เท่าไหร่นี่ เอ๊ะ ได้ทุนคืนป่ะ ไอ้เหี้ย หนึ่งพัน โอ้ ทุนยับ หึ ขาดทุนยับ สักแสนแม่ ขาดทุนยับ มาแล้วเว้ย อ้าว ได้เท่าไหร่นี่ เฮ้ย ห้าพันว่ะ เฮ้ย อันนี้ได้ห้าพันเว้ย ลงทุนไปสองหมื่นแล้ว ตอนนี้ได้มาหกพันแล้ว ไม่ได้ เฮ้ย อะไรเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพัน มาเจ็ดพันละ จะได้ทุนคืนไหม เอ้า แปดพันละ นี่ก็ได้หนึ่งพันอีก เอาเลขหนึ่งมีเยอะนะ เลขหนึ่ง เอาโอ้ มัน มันแกล้งเราอะ เอาเลขเก้ามีเยอะนะ เลขหนึ่งก็มีเยอะ เลขสี่ เอ้า เท่าไหร่นี่ โอ้ หนึ่งพันอีกแล้ว หึ เท่าไหร่นี่ หึ ใช่ไหมวะ ยี่สิบล้าน จะบอกว่าเลขสามนะ โอ้ยเหี้ย <laughs> เลขเก้า เหี้ยยี่สิบล้านตกใจหมด เห็นหางเลขเก้านึกว่าหางเลขสาม โอ้ยี่สิบล้าน โอ้เลขสอง เลขสองไม่มีทุกใบเลย โอ้อันนี้ไม่มี ไอ้เหี้ย แปด เอ้าเจอแล้วเว้ยเลขแปดเว้ย ได้เท่าไหร่เอ่ยไหนดูก่อน เอ้า อันนี้ได้หมื่นหนึ่งว่ะ อันนี้ได้หมื่นหนึ่งเว้ย อันนี้อันนี้ได้เยอะสุดเลย อันนี้ได้หมื่นหนึ่งอันนี้ได้หมื่นหนึ่ง นับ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  นับสิเดี๋ยวนะ ห้าพันเป็นหมื่นห้า หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าโอ้ขาดทุนพันหนึ่ง โอ้ใบสุดท้ายได้หมื่นหนึ่ง อยากได้ตังค์เขามันต้องเสี่ยงหน่อย ก็สนุกดี